สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดกะสิพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งกบนะคะ แล้วกะมื้อนี้เฮาสิมาบอกนะคะว่าเคล็ดลับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำในช่วงฤดูหนาวนะคะ พี่น้อง ในช่วงยามหนาวนะคะ ในช่วงกบจำศีลเนาะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ลูกอ๊อดก็บอกก่อนว่าวิธีการเก็บรักษาของลูกอ๊อดฟาร์มกบนี่นะคะ ในช่วงยามหนาวนะคะ พี่น้อง ลูกอ๊อดก็สิเอาไว้ปกติแบบแนวจั่งซี้นะคะ เฮาก็สิเอาปกติ ปกติเราก็จะเอาไว้แบบแนวจั่งซี้นะคะ สำหรับกบพ่อแม่พันธุ์นะคะ บ่ได้เอาเฟืองนะคะ บ่ได้เอาไม้ให้มันส้นนะคะ แล้วก็เข้าไปนะคะ หนึ่งก็เพราะว่าถ้าเราเอาไว้แบบแนวจั่งซี้ การเช็คจำนวนนะคะ ด้วยการกะด้วยระยะสายตานี่ เฮาก็สิฮู้ว่ามันบางหรือมันหลายหรือมันน้อยนะคะ พี่น้อง เฮาก็สิได้กะถืก แล้วก็เฮาสิได้ดูแลให้มันทั่วถึงนะคะ พี่น้อง เฮาก็เลยบ่ได้เอาฟางมาเฮ็ดนะคะ บ่ได้เอาฟางมาปก บ่ได้เอาไม้มาให้เพิ่นงอย บ่ได้เอาไม้มาให้เพิ่นซุก เพิ่นส้นเข้าไป เพื่อที่จะจำศีลนะคะ พี่น้อง แล้วก็ปกติแล้วนะคะ เพิ่นก็สิเอาไว้ในขี้ดินนะคะ เป็นบ่อดินนะคะ ทั่วๆไปนะคะ ก็สังเกตเห็นได้นะคะ แต่ว่าของลูกอ๊อดนี่นะคะ เคยเอาใส่บ่อดินแล้วนะคะ ก็คือพอกบมันตายนะคะ เฮาก็บ่ฮู้นะคะ พี่น้อง แล้วก็กบมันหม่นนะคะ กบมันจำศีลมันหม่นเข้าไปเฮ็ดโพรงในใต้ดินนะคะ บางทีมันก็ออกหนีหาบ่พ้อนะคะ ก็เสียไปนะคะ พี่น้อง กบก็หายไปซื่อๆนี่ล่ะนะคะ ก็เลยตกมาปีนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็เลยตัดสินใจที่จะเอากบพ่อแม่พันธุ์นะคะ ทั้งเบิดที่มีนะคะ ขึ้นมาใส่บ่อซีเมนต์นะคะ บ่อซีเมนต์ บ่อปูนแบบแนวจั่งซี้เนาะนะคะ แล้วก็รวมถึงกระชังบกนะคะ แล้วก็ลูกอ๊อดก็สิเอาไว้ใกล้ๆที่อยู่อาศัยนะคะ สำหรับการเก็บรักษาพ่อแม่พันธุ์กบเนาะนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการจัดการนะคะ เวลากบมันออกนะคะ เวลากบมันกระโดดออก หรือว่าแพมันชำรุดนะคะ มันขาดออกเองนะคะ เนื่องจากว่ามันตากแดดนะคะ ตากแดดตากฝนโดนนะคะ แล้วก็ใช้งานมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะคะ เฮ็ดให้กระชังบกมันขาด แล้วก็กบออก โดยที่เฮาบ่ฮู้ บางทีการเก็บรักษาพ่อแม่พันธุ์ไว้ใกล้ๆที่อยู่อาศัย เฮาอาจจะสังเกตเห็นนะคะ หรือบางทีหมาอาจจะเห่านะคะ บางทีมันเห็นกบเนาะนะคะ ก็ต้องมีสิ่งที่สังเกตได้ เพราะว่าปกติเฮาก็เบิ่งกบนะคะ เบิ่งบ่อกบเฮาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าเฮาก็อยู่นี่ แนมมาเฮาก็เห็นนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับการเอาพ่อแม่พันธุ์กบขึ้นมาไว้นะคะ ในบ่อซีเมนต์มาไว้ในใกล้โตนะคะ ส่วนการเปลี่ยนถ่ายน้ำในช่วงยามหนาวนะคะ ในช่วงกบจำศีลนะคะ ในช่วงอากาศหนาวๆ สิเฮ็ดจั่งใดนะคะพี่น้อง เพื่อที่จะบ่ให้กบมันตายนะคะ เพื่อที่จะบ่ให้กบมันน๊อคน้ำตายนะคะพี่น้อง ลูกอ๊อดกะสิมาบอกนะคะ ในเทคนิคแบบแนวจั่งซี้เนาะนะคะ ที่ลูกอ๊อดเฮ็ดมาตลอดนะคะ เอาเป็นว่านะคะ เทคนิคที่ลูกอ๊อดบอกไปนี่พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ถูกหรือผิดจั่งใดกะพี่น้องพิจารณาเอาเบิ่งนะคะพี่น้อง บางทีในความคิดลูกอ๊อดเองเนี่ยอาจจะบ่มีถูกบ่มีผิดนะคะ พี่น้องสามารถนำไปปรับเปลี่ยนนะคะ ในการใช้นะคะ ในการทำงานได้ตลอดนะคะ การเปลี่ยนถ่ายน้ำของลูกอ๊อดในช่วงหน้าหนาวนะคะพี่น้อง เฮาก็ต้องสังเกตอย่างแรกก่อนนะคะว่ายามมื้อเช้าหมอกสิลง แม่นบ่คะ ยามมื้อเช้าหมอกสิลง กบสิหนาวนะคะ น้ำสิเย็น น้ำเย็นพอสมควรนะคะพี่น้อง แล้วก็ยามกลางคืนเดิกๆ นะคะ นับตั้งแต่ 6 โมงนะคะ เป็นต้นไปนะคะพี่น้อง 6 โมงแลงนี่ล่ะเป็นต้นไปนะคะ จนว่าเดิกพู้นล่ะ ข้ามคืนนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ห้ามเปลี่ยนถ่ายน้ำเด็ดขาดพี่น้อง ห้ามเปลี่ยนถ่ายน้ำเด็ดขาดนะคะพี่น้อง อาจจะเฮ็ดให้กบเฮานี่นะคะ ปรับตัวบ่ทันนะคะ จริงๆ แล้วนะคะ กบนี่เป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้ไวมากนะคะ ต่อสิ่งแวดล้อมเนาะนะคะ เพิ่นสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเจ้าของเองนี่ให้เข้ากับธรรมชาตินะคะ ที่เพิ่นอยู่นะคะ แหล่งที่อยู่อาศัย รวมไปถึงสีผิวนะคะ ที่เพิ่นอยู่ เพิ่นก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เร็วนะคะ แต่ในกรณีนะคะ หน้าหนาวกบจำศีลนะคะพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการประมาทเนาะนะคะ เพื่อบ่เป็นการประมาท เฮากะสิบ่เปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณเช้าตรู่นะคะพี่น้อง นับตั้งแต่พู้นละตี 5 มา 6 โมง 7 โมงจั่งซี้ เฮาก็สิบ่ทันได้เปลี่ยน รวมถึง 2 โมงเช้านำเด้พี่น้องนะคะ เฮาก็สิบ่ทันได้เปลี่ยนถ่ายน้ำ เนื่องจากว่ายามหนาวบางมื้อหนาวจัดอีหลีนะคะพี่น้อง อุณหภูมิประมาณ 14-15 องศานะคะ เป็นอันตรายต่อกบแฮงนะคะ บางตัวที่มันบ่ทนต่อความหนาวนะคะ มันอาจจะเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นก็บ่เป็นหยังนะคะ ส่วนการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ อีหลีที่จะบ่หลีกเลี่ยง เพื่อให้การน๊อคน้ำของกบนี่เกิดขึ้นน้อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือเปลี่ยนประมาณจัก 4 โมงเช้านะคะพี่น้อง 4 โมงเช้าฮอด 5 โมงเช้าโดยประมาณนะคะ พี่น้องสามารถที่จะเปลี่ยนในช่วงระยะเวลานี้ได้นะคะ เป็นระยะเวลาที่แดดอุ่นๆ พอดี ไม่ร้อนจัดไม่เย็นจัดนะคะพี่น้อง อยู่อุณหภูมิที่กลางๆ นะคะ พี่น้องสามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำในเวลาดังกล่าวนี้ได้นะคะ เป็นสิ่งที่ลูกอ๊อดมาบอกต่อนะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ถ้าพี่น้องมีปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำในช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็ลองเอาเคล็ดลับของ ลูกอ๊อดนะคะ ไปใช้เบิ่งเนาะนะคะ เพื่อสิเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะ ที่เพิ่นเลี้ยงกบอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็ลูกอ๊อดเองนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรผู้ใดที่คิดที่จะเลี้ยงกบนะคะ เพื่อเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริม รวมไปถึงการเลี้ยงเพื่อบริโภคนะคะ ในครัวเรือนนะคะ พี่น้อง พี่น้องสามารถเข้ามาสอบถามนะคะ พูดคุยกับลูกอ๊อดฟาร์มกบได้นะคะ บ่ว่าสิเป็นทางเพจ Facebook นะคะ หรือว่า YouTube นะคะ รวมไปถึงถ้าพี่น้องท่านใดที่อยู่ใกล้ๆละแวกฟาร์มนะคะก็แนะนำให้เข้ามาถาม แล้วก็เข้ามาศึกษาเบิ่งก็ได้นะคะ พี่น้อง เฮาก็สิบ่กักความรู้นะคะ เฮาสิมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันพี่น้อง เฮาสิมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ มีหยังก็สิได้บอกต่อเนาะนะคะ เพื่อให้พี่น้องเฮาได้มีอาชีพนะคะ บางทีวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ วิกฤตโรคระบาดแบบนี้นะคะ เฮาก็กลับมาอยู่บ้านหลายนะคะ พี่น้องเฮาก็กลับมาอยู่บ้านหลายนะคะ พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังนะคะ สิเริ่มต้นจั่งใดนะคะ พี่น้องก็สามารถเข้ามาศึกษาก็ได้นะคะ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ให้กับพี่น้องลูกหลานบ้านเฮานะคะ ที่เพิ่นย้ายมาจากกรุงเทพฯนะคะ ที่เพิ่นตกงานนะคะ ลองมาศึกษาหาความรู้ดูเนาะ เพื่อที่จะเป็นการตัดสินใจให้พี่น้องเฮาได้เลี้ยงเบิ่งนะคะ เลี้ยงบ่หลายก็เลี้ยงน้อยก็ได้นะคะ พี่น้อง ถ้ามักก็จั่งขยาย ถ้าบ่มักก็เซาเลี้ยง แค่นี้นะคะ บ่มีปัญหาอิหยังเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ รวมไปถึงพี่น้อง FC นะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจลูกอ๊อดมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เอาเป็นว่าคลิปหน้าเฮาสิมาแนะนำอิหยังนะคะ กะรอฟังเบิ่งนะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ